อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว แว่นตาเป็นสีเขียวเลยอะ
ค่ะ
ดูดน้ำเลย
เบนกำลังจะเอาไปอวกาศครับ
โอ้โห เฮ้ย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 น้ำมาจากแว่นตาเลยอะ โอ้โห
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เฮียน้องขายน้ำเฮียจะรับน้ำอะไรดี ไหนไม่เห็นมีอุปกรณ์เลยตุ้ยแล้วตุ้ยจะเอาน้ำมาจากไหน นี่ไง มีมือถือเครื่องหนึ่งก็ขายน้ำได้แล้ว พี่ไม่เชื่อหรอกตุ้ยแค่มือถือเครื่องเนี้ยเครื่องเดียวจะขายน้ำได้ยังไง ได้สิมาเดี๋ยวน้องจะทำให้ดู
โอเค
เธอจะเอาน้ำอะไร
เอา น้ำสไปซ์
เอ้ย เด็กๆ เมื่อกี้มีได้ยินอะไรคะ เปิดน้ำขายน้ำอะไรกัน
น้องเปิด
พี่เบล
ขาย
ร้าน
ล่าจะเปิดร้านขายน้ำด้วยโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
โอ้โห ทำยังไงอะ
แค่เขย่าเขย่าแบบ
เฮ้ย โทรศัพท์ทำได้เหรอ เฮ้ย
ค่ะ
น้ำมาแล้ว
จะเอาอะไรดี
โอ้โห อันนี้มันน้ำอะไรอะคะ เหมือนน้ำเบียร์เลยอะค่ะ
น้ำส้มค่ะ
โอ้โห โอ้ น้ำส้มเหรอคะ
แล้วก็มีให้เลือกด้วยค่ะว่าจะใส่อะไร
โอ้ใส่ท็อปปิ้งได้ด้วย ท็อปปิ้งมันมีอะไรบ้าง
สตรอเบอรี่มะนาวและอะไรไม่รู้
ว้าว บลูเบอร์รี่เปล่า แล้วก็แตงโม
ไม่ใช่
แล้วอะไรอีก ส้ม สับปะรด บลูเบอร์รี่
ใช่ครับ
น้องเอาบลูเบอรี่ค่ะ
โอ
เบิ้ลเอาสตรอเบอ้รี
ใส่ไปเลยค่ะ
่
โอ้โห ใส่ไปแล้วเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ มันอยู่ข้างบนใช่ไหมอะ
เรียบร้อยครับ
สตรอเบอรี่มาแล้ว
แล้วก็
โอ้โห ความหวานใส่มะนาวเพิ่มความหวานหรือไง โอ้เด็กๆใส่ท็อปปิ้งจนหมดแล้วนะคะ
ตุ้ยพอแล้วพอแล้ว
จนเต็มแก้วแล้ว แล้วยังไง กินได้ด้วยเหรอ
ยกเลยครับยกเลยครับ
เฮ้ย ว่าไปเล่นไป ไหน ใครจะกินให้ดู
น้องค่ะ
โอ้โห กินหมดเลย อุ้ยน้ำแข็งหลายแก้ว โอ้โห กิน มะนาวไปด้วยอ่ะเอ้ยหมดแก้วเลยอ่ะ แล้วเขาบอกให้เขย่า
น้องบอกว่า
เฮ้ยเขย่าเขย่าเขย่า โอ้เขย่าน้ำก็มาอีกอ่ะ เดี๋ยวมามีจะลองทำให้พี่ไบเบิ้ลก่อนดีกว่า พี่ไบเบิ้ลใส่อะไรบ้าง
เอาลิ้นจี่ครับ
โอ้โห แล้วมันมีไหมในท็อปปิ้งเนี่ย ลิ้นจี่เนี่ย
มีค่ะ
ไหนอ่ะ
นี่นี่ นี่ไงครับ แล้วก็เอาสตรอเบอรี่ครับ
โอ้ใส่ไปเลย
เนี่ยเจ้าสิ
เพิ่มความหวานนิดหน่อย
จะเพิ่มความหวาน
เรียบร้อยครับ
โอ้ใส่แค่นี้เหรอคะพี่เบิ้ลโอ้โหท็อปปิ้งนิดเดียวอ่ะกินไปเลย
ครับผม
โอ้ยมีมะนาวอีกอันหนึ่งโอ้ยตามมะนาวไปด้วย อร่อย อร่อยไหมมีรสชาติไหม
อร่อยสิคะ
เฮ้ยจริงนี่มีรสชาติได้ด้วยเหรอ
หันให้เพื่อนๆดูสิ
เฮ้ยเด็กๆคะแต่หมอว่าเราจะต้องกินแบบผู้ดีหน่อยนะ เราไม่กินแบบนี้แล้วเฮ้ยน้องเอาเอาไปไปโอ้แบบนี้มันดูแบบกินไม่เรียบร้อยเลยอะเราต้องไปหาหลอดดูดมาค่ะเดี๋ยวมามีไปหาหลอดดูดมาก่อนนะ
ใช่ ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่มามีมีหลอดดูดแล้ว แล้วไม่ใช่หลอดดูดธรรมดานะคะเด็กๆ มันคือ
แว่นตา ลอ
แว่นตาหลอดดู
ตาลอดู
ด โอ้โห
ด
มีออกมาจากตู้เย็นสดๆร้อนๆเลยเนี่ย
เอานี่
ยังเย็นอยู่เลยอะ
สดๆร้อนๆที่ไหนคะ
มันมี น้ำสีเขียวน่าจะเป็นน้ำแอปเปิลนะ ส่วนอันนี้น้ำส
สตรอีเบอรี่
เออ สีแดงน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ลองแกะมาสิคะนี่อยากรู้เลยว่าแว่นตาหลอดดูดจะเป็นยังไงอะ
ใส่ได้จริงไหมก็ไม่รู้
เฮ้ ย มันมีเป็นเส้นๆ แล้วก็มีเป็นแว่นตายังไงคะ เราต้องเอาเส้นมาใส่ที่แว่นตาก่อน
เออใส่ยังไงคะ
นี่ไงวิธีการใส่อะค่ะพี่ไบเบิ้ล นี่ใส่ตามรูปตามขั้นตอนเลย เอาสายใส่ข้างๆแว่นตาก่อน แล้วก็ม้วนเป็นรูปแว่นตาแบบนี้ค่ะ ทำได้ไหม โอ้โห โอ้โห ตอนนี้น้องเบลล่าก็ได้ แว่นตาหลอดดูดแล้วนะคะ
มาดู
เดี๋ยวมามีจะเป็นคนขายน้ำให้น้องเบลล่าเอง น้องเบลล่าน้ำอะไร
เอาน้ำแดง
น้ำแดงนะคะ นี่ จัดให้น้ำแดงมาแล้ว ใส่อะไรบ้างไหมคะน้ำแดง
ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งกี่ก้อน
สามก้อนค่ะ
น้ำแข็งสามก้อน
สตรอเบอรี่สองอัน
โอเค พอยังเอามะนาวอีกอันนึง แถม
ค่ะ
พร้อมหรือยัง พร้อมดูดน้ำหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ดูดน้ำเลย โอ้โห เฮ้ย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 น้ำ น้ำมาจากแว่นตาเลยอะ โอ้โห น้ำเป็นยังไง อร่อยไหม เราก็มีเฉลยนะคะ มันไม่ใช่ น้ำจากโทรศัพท์ค่ะ มันเป็นถุงน้ำจากหลอดดูดแว่นตานั่นเองค่ะเด็กๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โห น้องมันดูดได้จริง น้องดูดเลย โอ้โห เป็นน้ำแดงนะคะ
ผ่านแว่นตา
อุ้ย แล้วแว่นตาแบบของจริงเลยอะ ผ่านแว่นตาเย็นๆตาไหมลูก
เย็นค่ะ
อู้ แล้วเป็นน้ำอะไร น้ำผลไม้เหรอคะ
น้ำสตรอเบอรี่เหมือนมันคล้ายๆเยลลี่มากเลยอะ
หรอ แล้วพี่เบิ้ลล่ะได้น้ำอะไรนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแล้วมาแล้ว แว่นตาเป็นสีเขียวเลยอะ
ของน้องเป็นสีแดงค่ะแว่นตา
เฮ้ ย แว่นตาน้องเป็นสีแดงไหนดูดิ โอ้โห เป็นน้ำผลไม้ พี่เบิ้ลเป็นน้ำอะไรอะครับ
แอปเปิ้ลเขียวครับ
น้ำแอปเปิ้ลเขียว โอ้แล้วถุงน้ำคือเหมือนถุงน้ำเกลือที่โรงพยาบาลมากเลยค่ะเด็กๆเนี่ย
ผ่านมาแล้วเย็นตา มากเลยครับ
ใช่ไหม เพราะว่าน้ำมันเย็นไง โอ้โห อร่อยกันไหมคะเด็กๆน้ำมันจะออกหวานๆหน่อยนะ
เพื่อนๆครับ แล้วถ้าเกิดว่าสลับกันล่ะ
พี่ไบเบิ้ลจะลองสลับกับน้องดูดดูนะคะ เป็นยังไงคะ สองกลิ่น กลิ่นอันไหน รสอันไหนอร่อยที่สุด
รสของน้องอร่อยที่สุดค่ะ
<laughs> รสที่เบิ้ลไม่อร่อยเหรอคะ
นี่ค่ะรู้ไหมคะนมไวมอน้องหมดเร็วมากวันนี้หมดตั้งแต่ตอน
หมดเร็วมากมันอร่อยอะสินี่นี่
ใช่ค่ะ
พี่เบิ้ลกินแล้ว เฮ้ย ไวท์มอแว่นตาของพี่เบิ้ลเป็นสีไวท์มอเลย อร่อยไหม อร่อยกว่าน้ำเขียวเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
แม่ค่ะดูนี่นะคะ
<laughs> แล้วได้รสชาติจริงไหม ไม่จริงใช่ไหม
ไม่
ต้องเป็นปลอมๆใช่ไหม
ได้แต่น้ำลาย
ไม่มีแต่น้ำลายติดโทรศัพท์มีนะ
ไม่ตีน้องกลืนน้ำลายก่อนที่จะกั้นน้ำลายค่ะ น้องใส่อันนี้ อันนี้
โอ้โห กินแบบนี้แล้วยังไงครับ กินนมอร่อยมากเลยใช่ไหม โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมามีจะต้องให้พี่ไบเบิลเนี่ย กินนมไปก่อนแล้วนะคะ เบลล่าคะ
น้องเล่นอยู่ค่ะ
ร้านขายน้ำเบลล่าสรุปว่ากิจการขายไม่ดีนะคะ เพราะมีแว่นตาว่ายน้ำมาแย่งลูกค้าไปแล้วค่ะ
ไม่ใช่แว่นตาว่ายน้ำ
ร้านเลยเจ๊งครับร้านเลยเจ๊งครับ
ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไบเบิ้ลเบลล่าด้วยนะคะ
ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับ
บายน้อง ใส่น้ำแข็งให้เต็มเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย